ส่งงานระบบกรองน้ำใช้น้ำล้างถ้วยตามบ้านๆ ก็แต่อันเลย เจ้าของก็ระบุไว้ใช้ของแพงพี่ ถึงผมก็จะได้ตามใบสั่ง ครับ คนจ่ายก็เต็มใจที่จ่าย อีถูกอีแพงก็ไม่เกี่ยว บอกเลยเขาจบ จะได้ ไม่ใช่ปัญหา อันนี้ไม่ใช่ของผมนะนี่ อันนี้ที่เขาต่อไว้ก่อน ผมมาจำ ผมบอกออกตัวไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อนี่ว่า ถ้าลูกค้าว่าต่อไอ้นี่ไว้กันเพื่อว่าวันไหนคลองตัน คลองมีปัญหา เขาได้ใช้น้ำได้ ต่อไปปลาได้ตัวหนึ่ง เช็ควาล์วครบ ยูเนียนทุกตัว ไอ้ร้อนจัง มันนี่ หลังจากข่อยหวานปีหน้าแล้ว มาเลยน้ำจริงไม่จริง นี่เลยนะ นี่ มันทำได้ดีนะนี่ มาน้ำนะนี่ นี่เกินเชี่ยวพุดรุ่นเรา ได้นะ เล่นไหม ไม่แค่ตรงนี้นะ ตามไม่บอลเล่นเป็นนะ โอ้ จะถึงกระปักไว้นี่ ได้เลย